ร้อนฝนหนาวเนาะ ก็สิเข้าหน้าร้อนนะ เดือน 5 เดือน 5 หน้าแล้ง ร้องเพลงให้ฟัง ถ้าเป็นเด็กน้อย ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ขี่หลังควาย อีพ่อพาร้องเพลงตั้งแต่คุณหมอค่ะ <laughs> อีพ่อร้องให้ฟัง <laughs> อีพ่อร้องเพลงคุณหมอค่ะให้ฟัง <laughs> อันเลยว่าพ่อ เจ้าเป็นผู้ชาย อยากดูร้องเพลงแต่คุณหมอค่ะ <laughs> ร้องตั้งแต่คุณหมอคะ คุณหมอคะให้ฟังเบิดปีเบิดชาติ แต่ว่าลูกก็บ่ได้ดอก <laughs> ลูกบ่ได้ดอก <laughs> ลูกบ่ได้คุณหมอคะดอก <laughs> ตอนเรียนหนังสือก็อยากเป็นครู บ่อยากเป็นอาชีพหยัง บ่อยากเป็นดอก อยากเป็นอาชีพครู ตอนเป็นเด็กน้อยนักเรียน ยุง คุณครูถามมาจั่งซี้ล่ะ ตอนเรียนหนังสืออยู่ เพิ่นถามว่า อันโตขึ้นอยากเป็นหยังเด็กน้อย ผู้ใดอยากเป็นหยังยกมือขึ้นดู ว่าซั่นว่า ผู้ข้าก็ยกมือแกแดขึ้น คุณครูเลยถาม อยากเป็นอิหยังดวงเดือน ว่าติ บอกอยากเป็นครูคือคุณครูนะ <laughs> คุณครูหัวว่าซั่น <laughs> อยากเป็นครูคือคุณครูเหรอ <laughs> เลยบ่ได้เรียนหนังสือ ได้จบ ป.7 หนึ่งพี่น้อง พอดีจบ ป.7 แล้ว แต่ว่าเขาให้ไปสอบอยู่ อีพ่อกับอีแม่ให้ไปสอบอยู่ ไปสอบอยู่ ตอนนั้นโรงเรียนห้วยเกิ้งพิทยาคม เขาเปิดโรงเรียนใหม่เนาะ โรงเรียนห้วยเกิ้ง น้องเข้าปากน้องเนี่ย เขารับนักเรียน 100 คน อันเด็กน้อย อันไทบ้านโคกกลางแสงสว่างก็มาสอบหลายอยู่ มาสอบอยู่ แต่ว่าอันโรงเรียนบ้านโคกกลางแสงสว่างมาสอบ มีผู้หนึ่งแล้วเขาสอบเก่งเก่ง เขาก็เรียนเก่งมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่น่ะเนาะ เข้าโรงเรียนพร้อมกันน่ะ อายุเท่ากัน เขาสอบได้ที่ 1 เจ้าของสอบได้ พี่กับน้องลูกแฝด ไปสอบนำกันได้ที่ 61 กับ 62 61 กับ 62 จำได้ ไปเปิดเบิ่งอันนั้น ครูเขาเอามาเขียนไว้ ก็ไปเปิดเบิ่ง อุ้ย ดีใจว่าซั่น เขาเอา 100 คน เจ้าของอยู่ที่ 61 62 พี่กับน้องคู่แฝดนำกัน บัดนี้พอมาแล้ว พอมาวันมอบตัวนะ วันมอบตัวเด็กน้อยนักเรียน คุณครูให้ไปมอบตัว พ่อเลยว่า โอ้ย ว่าซั่นว่า ไปเรียนสองคนคือสิหนักพ่อแท้ ว่าซั่นว่า หาเงินบ่ทัน พ่อก็เลยว่า ปีนี้ให้น้องไปเรียนซะเนาะ โตไปเรียน ปีหลังโตค่อยไปเรียนไปสอบใหม่ พ่อก็เลยให้น้องไปเรียนหนังสือ น้องคู่แฝดนำกัน น้องก็ไปเรียนหนังสือตกมาปีที่สองก็เลยไปสอบ ไปสอบ ครอบอยากเข้าโรงเรียนหลายพี่น้องเอ้ยออกมาเป็นปี หนังสืออ่านอยู่บ่เซาจักเทื่อก็ไปสอบติดคือเก่า สอบติดแล้วอีพ่อบัดบ่ให้ไปเรียนอีก เสียใจไห้เบิดปีเบิดชาติ เห็นเขานุ่งเสื้อนักเรียนก็บ่ได้ไห้ว่าซั่นอยากไปเรียนหนังสือ เลยบ่ได้เรียนหนังสือซ้ำก็เลยจบป.7ก็เท่าคุมื้อบ่ได้เรียนหนังสือเท่าคุมื้อตอนมาอยู่นำมันเจ้านายก็ขอเพิ่นไปเรียนกศน.อยู่พุ่นก็ทำงานให้เขาเขาก็บ่อือบ่หืออะไรก็เลยบ่ได้ไปเรียนอุตส่าห์ไปสมัครอย่างดีว่าสิเรียนกศน.สิเรียนให้มันจบได้ปริญญาจักหน่อยบ่ได้อันนั้นซ้ำบ่ได้ตามความหวังซ้ำพี่น้องเอ้ยบ่เลยบ่ได้ไปเรียน ตั้งใจว่าบัดนี้กะว่าสิให้ลูกเรียนหนังสือให้มันจบปริญญาก็บ่ลูกก็เรียนบ่จบอีกพ่อกับแม่เลิกกันกับลูกก็เรียนบ่จบปริญญาอีกบัดนี้บ่มีเงินต่อลูกก็เลย drop โรงเรียนไว้เลยบ่ไปเรียนก็เลยบ่ได้จบซ้ำเลยบ่ได้ลูกเลยจบเลยเคิ่งๆกลางๆนะแต่ว่าก็เรียนเขาเอิ้นเรียนจบอิหยังปวสติปวสเนาะปวสปวชม.6ประมาณนี้นะอิเล็กทรอนิกส์เขาก็จบอยู่แต่ว่าบ่ถึงปริญญาตรีจักคนบ่ได้ไปถึงอันนั่นเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้เรียนฮอดปริญญาตรีปริญญาโทจักคนดอก